สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน นี่นะครับตามคำเรียกร้องที่มีน้องๆถามมาว่าปักเป้าเป็นไงบ้าง ก็จะมาอัปเดตให้ฟังหลังจากเลี้ยงมาประมาณเกือบ1ปีนะ หน่วยได้สลับกันกับตู้ของ Axolotl นะครับ เพราะว่ายังไม่ได้ซื้อตู้ใหม่ เดี๋ยวเราซื้อตู้ใหม่แต่จะเอา Axolotl ไปอยู่ตู้ใหม่นะครับ กำลังดูอยู่ให้มันใหญ่กว่านี้นะ เพราะว่าน้องอยู่2คน แล้วก็ นี่ก็เอาให้ปักเป้าอยู่ไปเลย เพิ่งจะเปลี่ยนน้ำประมาณ 6-7 ชั่วโมงนะ แต่มันยังไม่ใสดีนะครับน้ำ สังเกตว่าตอนนี้ปักเป้าของหนุ่ยเนี่ยเริ่มแบบว่าน้องจะไม่ค่อย รู้สึกเขาช่วงนี้เขากินน้อยๆลงก็ไม่รู้เป็นอะไรหรือเปล่า อยู่กันมานานมาก หางเนี่ยจะผุๆพังๆหน่อยนะ เพราะว่าช่วงที่เอาเพื่อนมาอยู่ด้วยอะ ลองดูไง สรุปเขาต้องอยู่คนเดียวจริงๆแหละของหนุ่ยอะนะ แต่ของคนอื่นไม่แน่ใจละ ถ้ามาด้วยกันแต่แรกอาจจะอยู่ได้ก็ได้ แต่อันนี้เขาตอดหางกันอะไรกัน แล้วอีกตัวหนึ่งก็ตาย ตัวใหม่นะ ก็เลยให้เขาอยู่คนเดียวดีกว่า นี่เราก็ให้อาหารไว้แบบนี้นะ เพิ่งเปลี่ยนน้ำแหละ จะยังไม่ชิน ก็เดี๋ยวเขาก็กินของเขาเอง แต่ถ้าไม่กินเนี่ย หนุ่ยก็มีสำรอง ก็คือเดี๋ยวหนุ่ยเอาปลาไปให้กบได้ แต่ว่าเดี๋ยวเปลี่ยนน้ำให้ใสก่อน ตอนนี้ก็ให้เครื่องกรองทำงานไป มันมีเสน่ห์ตรงสีสันลวดลายนะ ที่เขาสามารถเปลี่ยนสีได้ด้วย ถ้าเขาเครียดหรืออะไรเงี้ย เขาจะเป็นสีดำ ถ้าเขาแบบสีสดใส สีอะไรแบบนี้ คือเขาแบบอารมณ์ดีสุขภาพดีนะครับ ข้างหลังเนี่ยไม่มี background ดีๆเลย ไม่ได้ซื้อแบบที่ติดกระจกตู้ปลามานะ เป็นแบบเป็นวิวภาพสวยๆ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ออกไปไหน จะจัดตู้จะทำอะไรให้สวยๆก็แบบไม่ได้ทำเลย ตอนแรกตู้ Axolotl เนี่ยหน่วยใส่กิ่งไม้ใหญ่นะ แต่ว่ากิ่งไม้ใหญ่มันทำให้น้ำแบบมันเหมือนแบบสีอะ สีมันไม่สวยนะ เพราะสีของขอนไม้มันออกมา พอดีข้างๆบ้านจะตำน้ำพริกนะ ไม่รู้ได้ยินเสียงครกในนี้หรือเปล่า นี่นะครับก็มาอัปเดตให้ดูเดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้ายังไงหนูจะมาให้ดูอีกทีนะสำหรับน้องปักเป้า ตอนนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวถ้ามาจัดตู้ใหม่หรือว่า มาทำอะไรเกี่ยวกับน้องปักเป้าเนี่ย เดี๋ยวหนุ่ยจะพยายามแบบ ไล่เลียงสัตว์เลี้ยงหนุ่ยออกมาแบบทำคลิปเรื่อยๆนะ บางทีแบบกำลังแบบช่วงนี้ถ่ายกบก็จะกบอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวจะแวะเวียนแบบไปทุกๆตัวนะครับทุกคน โอเคครับ ใครที่ชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ คลิปนี้ไม่มีอะไรเลย แค่มาอัปเดตปักเป้าให้ดู เพราะว่า ดูหางดูครีบสิ เพราะว่า พยายามหาเพื่อนมานะ แล้วก็แบบโดนตอดแบบนี้ หางแหว่งอะไรแหว่ง หนูก็ไม่หาละ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคน หวังว่า วันนี้จะได้เห็นน้องปักเป้าแล้วนะ เขาก็ไม่ค่อยโตนะ เพราะว่าน่าจะไม่ค่อยได้ เขาเรียกว่าอะไร เราไม่ได้เลี้ยงข้างนอกอะ ไม่ได้เจอแดดธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลี้ยงแต่ในห้อง โอเคครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย